สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับแฟรงค์จอมานะครับผม วันนี้นะครับเอาต่อกับในเรื่อง Mask Rider Saber กันเลยนะครับ กับการรีวิวSeikensword Driver นะครับ แต่อันนี้เป็นของ Mask Rider Blaze นะครับผมก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ครับ เราจะขึ้นรูปว่า Mask Rider Blaze เนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ในเรื่อง Mask Rider Saber เนี่ยรู้สึก Rider มันค่อนข้างจะเยอะนะครับผม อันนี้ก็คือพระรองของเรื่องนะครับผมเป็น นั่นแหละพระรองแหละเพื่อนพระเอกนั่นแหละ คือเข็มขัดเนี่ยจะเหมือนกัน แต่ว่าลูกเล่นอ่ะ มันจะไปอยู่ที่ไออะไรนะ เหมือนแบบเขาเรียกอะไร emblem นะครับผม ก็คือของ Saber จะเป็นอันนี้ ของ Blaze จะเป็นอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน ลูกเล่นมันต่างกันยังไงนะครับผม ไปดูกันเลย เรามาดู ลูกเล่นที่ตัวดาบก่อนนะครับ ก็เปิดทางข้างหลังก่อนนะครับผม นี่ นะครับผมก็คือดาบเนี่ยมันสามารถถอดตรงกลมๆนี้ออกได้นะครับผมนี่ก็เป็นดาบเปล่าๆแล้ว นะครับผมก็ มันจะมีเหมือนสัญลักษณ์นะครับผม ไว้เปลี่ยนแล้วก็ไว้เปลี่ยนเสียงของลูกเล่นดาบได้นะครับผมก็เอาไปทาบตรงเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้เอาไปตรงนี้ไปทาบเรามาลองดูกันเริ่มของพระเอกก่อน ทาบปุ๊บ ปุ๊บเสียงก็จะเปลี่ยนเป็น เสียงของดาบเล็กกะนะครับแล้วก็ถอดออกปุ๊บ อันนี้ทาบของเบลส อันนี้เปลี่ยนเป็นซุยเซเคนนางาเละนะครับ เสียงดาบก็จะเปลี่ยนไปก็ประมาณนี้ก็ตอนนี้ emblem ออกมา3อันนะครับผมก็มีของเซเบอร์ของเบลสแล้วก็ของเอสปาด้านะครับผมเอาละเรามาเล่นนี้ เบลสกันเลยดีกว่าวันนี้เราพระเอกก็คือเบลสนะครับผมนี่ ก็คือเซตเป็นเข็มขัดของเบลสเรียบร้อย และหนังสือของเบลสก็คือ Lion Senki เป็นหนังสือเหมือนสิงโตน้ำอะไรสักอย่างสิงคโปร์เนี่ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวผู้เล่นครับลูกเล่นก็เหมือนของเบฟดากอนของเซเบอร์นะครับก็เหมือนกันนี่ เหมือนกันมี2เสียงเรามาลองดูเลย เราเปิดหน้าหนังสือปั๊บ แน่นอนเราใส่ซับนรกแน่นอน แล้วเราก็เอามาเล่นกับ เข็มขัดกันเลยเริ่มใส่ที่ช่องกลางนะฮะ มันหลุดเฟรมว่ะแต่ไม่เป็นไรลองดูกันแปลงร่าง โทษนะ ขอใช้กล้องแป๊บนึง ก็จะประมาณนี้ของ การแปลงร่างเป็น Mask Rider Blaze นะครับเรามาเล่นท่าไม้ตายกันเอาดาบเก็บ แล้วก็กด trigger ดึงออก เป็นธาตุน้ำก็ต้อง water ต่อไปเป็นท่ามาจากเด็กนะครับเก็บดาบปุ๊บ แล้วกด อีกที ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Mask Rider Blaze นะครับผมก็ลูกเล่นเหมือน Saber นะครับแต่ว่าเสียงในการฟันในการเล่นเสียงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็ถ้าอยาก เล่นได้หลากหลายขึ้นนะครับก็ต้องซื้อ Emblem ของ ซุยเซนะครับแล้วก็ซื้อหนังสือไลออนเซกิแต่มันอยู่ด้วยกันนะไอ้สองอันนี้อยู่ด้วยกันนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างของการรีวิว เข็มขัด Seikensword Driver Mask Rider Blaze นะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับต้องการซื้อสินค้าก็ติดต่อเพจนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ